สวัสดีท่านผู้ที่ติดตามรายการเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเช่ร์ธวัชชัยครับ ห่างหายกันไปนานเลยครับสำหรับผู้ติดตามรายการเราไม่ค่อยได้เจอกันครับผมช่วงนี้ก็เกิดปัญหาต่างๆมากมายครับผมในชีวิตประจำวันและก็ในวงการที่ผมอยู่ครับผมนะลามมาถึงวงการพระเครื่องก็มีปัญหากันฮะ มีการโต้เถียงกันแม้กระทั่งประเด็นที่ผมได้เปิดไปใน YouTube นะฮะมีการอธิบายมีการชี้แจงกันกับกลุ่มคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่บางทีเราจะได้ยินคำที่ คนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างเขาจะพูดมาตลอดก็คือ คุณเกิดทันเหรอที่คุณมาพูดเนี่ยฮะมักจะเจอประเด็นคำนี้ครับผม โดยเฉพาะเรื่องของพระเก่าพระกุนะเบญจภาคีสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยเราจะถูกย้อนคำนี้มาตลอดนะฮะ ผมก็เกิดไม่ทันหรอกครับผมแต่ก็เล่นตามเซียนรุ่นเก่าที่เขามีการเล่นหาสืบทอดกันมาครับผมซึ่งเซียนรุ่นเก่าบางคนอาจจะเกิดทันนะฮะแล้วก็มีการ ศึกษานะครับสืบทอดกันมาแบบถูกต้องตามหลักสากลนิยมที่เป็นมาตรฐานทุกวันนี้นะครับ ก็มีการโต้เถียงกันไม่จบไม่สิ้นครับเพราะประเด็นคำนี้ฮะคุณเกิดทันเหรอสำหรับพระเก่า อันนั้นพระเก่านะ บางทีพระที่มีบางคนเกิดทันนะฮะ เช่นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทธาบางรุ่นนะฮะยังมีคนมาอุปโลกนะมีคนมา ยัดมีคนมาเปลี่ยนแปลงนะมั่วไปหมดครับผมทั้งที่อย่าลืมว่า พระ หลวงพ่อที่ถูกเปลี่ยนแปลงมาหลวงพ่อเนี่ยศิษย์นะฮะที่เกิดทันสมัยหลวงพ่อมีชีวิตอยู่นะฮะหรือแม้กระทั่งคนอุปถากวัดอะไรต่างๆเขายังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันคุณกลับยังมาบิดเบือนนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรฮะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะมองเรื่องของพุทธพาณิชย์มากไปจน ลืมพวกศีลธรรมหรือแม้กระทั่งสิ่งที่หลายๆคนมาศึกษาพระเครื่องเพราะเรื่องของพุทธคุณ วันนี้ก็เปิดประเด็นเรื่องของพุทธคุณแล้วนะฮะ ผมก็จะขอเล่าประสบการณ์ก่อน ซึ่งส่วนตัวผมเองผมบอกมาตลอดว่าผมศึกษาพระเครื่องเพราะเรื่องของพุทธคุณทั้งที่เกิดกับตัวเองแล้วก็ได้ฟังจากคนรอบข้างไม่ว่าจะอ่านเจอตามหนังสือต่างๆตามเว็บไซต์ต่างๆตั้งแต่เป็นเด็กได้ฟังจากคนอื่นเล่าอะไรเงี้ยมีความชื่นชอบมากเลยนะฮะผมก็ได้เก็บสะสมพระเครื่องนะฮะโดยยึดของคำว่าพุทธคุณมาก่อนพระองค์ไหนได้ยินประสบการณ์ดีก็จะมาแขวนสรรหามาเก็บไว้อะไรแบบเนี้ย ส่วนตัวผมเองผมเคยเจอประสบการณ์2 ครั้งนะด้วยความเชื่อเรื่องพุทธคุณเนี่ยว่าพุทธคุณช่วยเราแน่นอน อายุประมาณ 18-19 มั้งช่วงนั้นเรียนอยู่ปีหนึ่งที่มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ผมขี่ รถมอเตอร์ไซค์ครับไปเรียนมหาลัยแล้วก็ขี่รถกลับทุกวันครับผม ตอนนั้นเรียนเสร็จแล้วล่ะและขากลับ ผมขับมอเตอร์ไซค์มาผมว่าผมลืมอะไรอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์สักอย่างเนี่ยผมก็เลยจอดรถไว้ข้างทางก็คือจอดตรงหน้าแถวเกาะแขกก่อนถึงมหาลัยราชภัฏอ่ะคนกำแพงคงรู้ดีครับผมจอดตรงหน้าเต็นท์รถ นะผมก็เปิดดูของใต้เบาะว่าลืมอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ ผมก็หาของอยู่ใต้เบาะนะใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ นะฮะกำลังก้มหาสักพักอยู่ดีปวดที่ประมาณข้อเท้าอยู่ดีปวดแบบจัดๆอะนะฮะ แล้วทีนี้ก็เลยหันมาดูเอ้ยเป็นไรว่าก็เลยดึงเกงสแล็กของนักศึกษาขึ้นดูโอ้โหเห็นเป็นรอย ฟันสี่เขี้ยวเนี่ยบุ๋มเข้าไปในเนื้อเลยแต่ไม่เข้าหันไปอีกทีโอ้โหเห็นหมาไม่ลูกอ่อนนะแย่ฟันเสร็จเราจะกัดเราโอ้โหอีหมาไม่ลูกอ่อนเล่นกูซะแล้วนะผมด้วยความโมโหผมหยิบก้อนหินจะขว้างหมาไม่ลูกอ่อนมันดันวิ่งเข้าไปในเต็นท์รถผมกลัวโดนรถเขาที่เขาจอดอยู่ก็เลยไม่ได้ขว้างมันแบบมันไส้มากแล้วก็เจ็บใจครับผมนะแล้วก็มาดูรอยแผลที่เราโดนกัดไม่เข้า นะเป็นรอยฟันแบบเนื้อบุ๋มลงไปเลยเข้าสี่เขี้ยวเลยแต่ไม่เข้าเนื้อนะผมก็เลยนึกในใจเอ๊ะเป็นเพราะเราใส่กางเกงสแล็กหรือเปล่าแต่ผมก็เห็นคนที่เขาใส่กางเกงแล้วหมากัดทะลุก็หลายคนนะ อันนี้ผมว่า ผมเชื่อนะส่วนตัวมันเป็นเพราะพระที่ผมแขวน วันนั้นผมแขวนเหรียญเจ้าคุณวิเชียรโมลีวัดพระบรมธาตุกำแพงเพชร นะเป็นเหรียญรุ่นเก่าของคงกำแพงนะผมก็เชื่อว่าวันนั้นหมากัดไม่เข้าเพราะผมแขวนเหรียญเจ้าคุณวิเชียรโมลี แล้วก็ประสบการณ์อีกครั้งนึงตอนเรียน มัธยมปลาย ช่วงนั้นมีงานประกวดพระเครื่องกำแพงเพชรที่จังหวัดในจังหวัดนะฮะผมก็เลยขี่รถออกแต่เช้าเลยบิดไปเต็มเหนียวครับผม ไปชนรถมอเตอร์ไซค์ลุงคนหนึ่งนะที่กำลังจะขับข้ามถนนผมงงมากเลยอยู่ดีมันโผล่มาจากไหนไม่รู้ก็เลยชนเข้าไปเต็มๆฮะลุงคนนั้นหงายท้องหงายไส้ถลอกปอกเปิกหมดอ่ะผมไม่เป็นไรสักหน่อยเลย นะช่วงนั้นผมจำให้ผมแขวนเหรียญดาวเทียมหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา ตั้งแต่วันนั้นทำให้ผมเชื่อเรื่องของพุทธคุณเลยครับว่าเฮ้ย คนนั้นถลอกปอกเปิกรถแตกนะกระจกกระเด็นกระดอนหมดแต่เราไม่เป็นไรอ่ะ อึ้งเหมือนกันนะฮะ และหลายคนผมเชื่อว่ามาเล่นพระเนี่ยก็เพราะเรื่องของพุทธคุณเหมือนกัน แม้กระทั่งที่ผมได้ฟังกับคนรอบข้าง มีลุงคนนึงเนี่ยฮะอยู่ แถวบ้านผมนี่แหละแล้วเขามีอายุเขาชอบสะสมวัตถุมงคลแต่เขาไม่ได้เป็นเซียนนะฮะแต่เขาชอบเขาสะสมไว้เยอะมาก ผมเป็นคนช่างถามไงไอ้ลูกคนช่างถามอ่ะผมเป็นคนชอบถาม ผมได้ถามลุงว่าลุงมาสะสมวัตถุมงคลเยอะแยะเนี่ยทั้งๆที่คนอื่นเขาไม่สะสมอ่ะเพราะอะไร แกบอกแกเคยลองยิงวัตถุมงคลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฮะ แกบอกแกเคยได้ตะกรุดมาซึ่งแกก็ลงมาให้ผมดูนะเป็นตะกรุดยาว7 นิ้วฮะยาว7 นิ้ว มีรอยยิงด้วยงอด้วยแกบอก แกเคยยิงตะกรุดดอกนี้เดี๋ยวแกจะเล่าย้อนอดีตให้ฟัง ตะกรุดดอกนี้แกได้มาจากคนที่แกเคารพนับถือซึ่งคนที่แกเคารพนับถือได้มาจากเพื่อนที่เป็นทหารอยู่แถวชัยนาทเขาตอนเขาตะกรุดออกมาเนี่ยผมเห็นและยาว7 นิ้ว ผมส่วนตัวผมนะผมมองว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อโมวัดห้วยกด จริงเท็จยังไงผมไม่ทราบนะครับเพราะเอกลักษณ์ผมมองประมาณนั้นมันยาว7 นิ้วแล้วก็เก่ามากเลยแต่มันเป็นเนื้อทองเหลืองไงหนามากแบบตะกรุดลูกเก่าอ่ะ นะแกบอกตอนนั้นแกเป็นวัยรุ่นด้วย แกอยากจะลองว่าพุทธคุณมีจริงเปล่า แกเลยเอาตะกรุดดอกนี้ไปลองยิง ใส่ตอไม้ยิงเลยยิงไม่ออกครับ ยิงไงก็ยิงไม่ออกนะ จนแก ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆก็เลยบอกว่ามีตำรวจคนนึงเขาประกาศรับซื้อของถ้าเขายิงไม่ออกเขาจะซื้อ นะ ทีนี้ก็เพื่อนก็ไปเชิญตำรวจมา ก็มีการยิงตะกรุดกันนะฮะแกบอกตำรวจคนนี้เขามีคำพูดคัดของเข้าใจไหมฮะคัดของคือทำให้ของเสื่อมชั่วคราวตำรวจคนนั้นเขายิงตะกรุดดอกที่ลุงเคยยิงไม่ออก ตำรวจยิงออกครับผมและโดนตะกรุดด้วยเป็นดอกงอๆเดี๋ยวว่างๆผมจะมา ให้ผู้ติดตามรายการได้ดูนะฮะจะขอยืมลุงเข้ามานะครับ งอเลยเป็นรอยยิงเลยครับลุงก็แปลกใจเฮ้ย ทำไมยิงออกตอนเรายิงทำไมไม่ออกนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีการซื้อขายกันวันนั้นเพราะยิงออก ลุงเขาก็รู้สึกไม่ดีครับผมโอ้ยิงออกซะแล้วและหลังจากนั้นไม่นานลุงเข้ามาลองยิงอีกเฮ้ยกลับยิงไม่ออกอีกแกบอกเอ้ามันเป็นเพราะอะไรทั้งๆที่เขาบอกว่าตอนยิงเนี่ยยิงใส่ตะกรุดหันปากกระบอกปืนใส่ตะกรุดเนี่ยยิงไงก็ยิงไม่ออกแต่หันออกทางอื่นเนี่ยยิงออกแกก็แปลกใจแสดงว่าของที่เขาคัดมันเสื่อมไว้ชั่วคราวและจะมีพุทธคุณกลับไปเหมือนเดิมนะฮะแกก็เลยเชื่อแกเลยเก็บตะกรุดดอกนี้ไว้นะยาววัน7 นิ้วผมมองส่วนตัวเชื่อเป็นหลวงพ่อโมห้วยกดแน่นอนนะฮะ แล้วก็ แกเคยยิงเหรียญพระแกเล่าให้ผมฟังแกเอาเหรียญลงมาให้ผมดูด้วยผมเป็นคนชอบถามไง แกเอาเหรียญลงมาให้ดูด้วยผมมองนะส่วนตัวตอนนั้นผมมองผมเห็นเหรียญเนี่ย ผมเห็นเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โล เป็นเหรียญกลมๆด้านหลังเป็นรูปบาทรูปกดนะฮะ นะเป็นรอยกระสุนยิงสะดุ้งเลยฮะดุ้งเลยเหรียญดุ้งเลย แกเล่าให้ฟังเหรียญเนี่ยแกเคยไปลองกับเพื่อนแกแกบอก เชื่อไหมฮะเหรียญอาจารย์ฟั่นเนี่ยแกยิงเนี่ยแกบอกกดไกปืนเนี่ยไม่ลงเลยไกแข็งเลย แต่เวลายิงขึ้นฟ้ายิงออกแต่เวลาเอาปืนเนี่ย จ่อใส่กับเหรียญอาจารย์ฟั่นเนี่ยยิงไม่ออก กดไม่ได้ออกแบบแฉะๆอย่างนี้นะคือกดไกไม่ลงเลยฮะ โอ้โหแล้วทีนี้แกลองใช้คำพูดตามที่ตำรวจเคยใช้อ่ะตอนที่คัดนะครับคัดอ่ะดันยิงออก ผมก็แปลกใจแสดงว่าของมันคัดได้เหรอมันทำให้เสื่อมชั่วคราวได้เหรอนะฮะเหรียญนั้นดุ้งเลยฮะแกเก็บไว้ทุกวันนี้เป็นหลักฐานชัดเจนมากผมก็เลยมีความเชื่อเรื่องของพุทธคุณมากนะจนได้มา ศึกษาวัตถุมงคลพ่อสว่างได้ไปสัมภาษณ์คนที่เคยเกิดประสบการณ์ของวัตถุมงคลพ่อสว่างก็ได้รู้นะครับว่า พุทธคุณนี่มีจริงนะแล้วก็คนที่เกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายก็ได้เล่าให้ฟัง จนมาปัจจุบันพระเกจิที่มีชีวิตอยู่ที่ผมนับถืออีกองค์คือหลวงพ่อไฉน จนมาได้ศึกษาวัตถุมงคลแกบางรุ่นและได้ฟังจากประสบการณ์จริงๆและมาใช้เอง ผมเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายครับผมแล้วก็มีวัตถุมงคลที่ถูกลืมอีกรุ่นหนึ่งนะ เขาไปลองยิงไม่ออก เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะมาเปิดตำนานวัตถุมงคลรุ่นนี้ในรายการเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องครับ วันนี้ก็แค่อยากจะมาบอกว่า เรามองข้ามเรื่องของพุทธคุณกันไปฮะมองเป็นพุทธพาณิชย์ซะเยอะครับผมนะผมก็ห่วงวงการพระมากครับผมบางทีแน่นอนครับคนอย่างกับผมเองผมก็ซื้อขายนะพระเครื่องอ่ะแต่บางทีก็ต้องเข้าใจเรื่องศีลธรรมด้วยเก๊ว่าเก๊แท้ว่าแท้ไม่ต้องไปอุปโลกยัดวัดอะไรกันมั่วหมดแล้วครับนะออกวัดนั้นวัดนี้พิมพ์แปลกๆหรือว่าแบบนี้เซียนไม่มีเขาไม่เล่นอะไรเห็นพูดกันต่างๆมากมายครับผม จึงจะใช้คำคำหนึ่งที่เซียนรุ่นเก่าได้บอกหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่สอนการเล่นไพ่ผมก็จะบอก พระแท้ต้องซื้อขายได้ อันนี้จบครับผม ขายไปไม่พอใจรับซื้อคืน เก๊รับซื้อคืน เนี่ยคือจบ ต้องซื้อขายได้ นะฮะไม่ใช่ว่าขายไป เวลาเขาไปเกิดปัญหาเก๊กูไม่รับคืนนะ ไม่ใช่ครับผมตามหลักวงการพระถ้าเก๊ถ้าเราขายไปแล้วเขาคนที่ซื้อไปไปเช็คว่าเก๊เราต้องรับคืน 100% แต่พระถ้าเราขายไปแล้วคนที่เขาซื้อไปเขาไม่พอใจหมายความว่า อยู่ดีอยากจะใช้เงินอาจจะมาขายคืนเราก็หักสัก 10-20% ก็แล้วแต่จะตกลงกัน อันนี้ก็เป็นทั่วไปแล้วเนาะในการซื้อขายเหมือนเราซื้อขายทองอะฮะเราออกมาจากร้านปั๊บถ้าเราจะไปขายคืนเขาก็หักนะก็เก็บตังค์เราเพิ่มอะไรเงี้ยเหมือนกันครับวงการพระนะฮะ ผมรู้สึกห่วงนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเจาะเรื่องของพุทธคุณพูดเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังตรงๆนะฮะ เอาใจคนที่ชื่นชอบเรื่องพุทธคุณครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเช่ร์ธวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ